สวัสดีครับทุกคน
นี่ฮาวทุกคน
วันนี้นะครับ กลับมาเจอพวกเรา 只想带你去แค่อยากพาไปนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สถานี
จางเจี่ยเจี้ยซีจานค่ะเดี๋ยวเราจะไปฉงชิ่งกัน
โอเค เดินทางกันเลยครับ เราเดินทางที่จางเจี๋ยเจี้ยซีจ้านใช่ไหม เป็นรถไฟความเร็วสูง ใช้เวลาการเดินทางก็เริ่มจากเนี่ย คือเราออกเก้าโมงใช่ไหมถึงนู่นอ่ะประมาณบ่ายสามหน่อยๆ ประมาณหกชั่วโมง ประมาณนั้นแหละ พี่จอยบอกว่าเป็นรถไฟนอน
เป็นนอนเราบอกก่อนว่ารอบเนี้ยจองรถไฟนั่งทั้งชั้นสองชั้นหนึ่งรถไฟนอนด้วยคือกะลองรถไฟจีนทุกแบบ
อืม ตอนนี้คือกำลังรอเวลาขึ้นรถไฟนะครับ ก็
เออรถไฟอ่ะ
อีกประมาณแป๊บหนึ่งก็น่าจะได้ขึ้นแล้ว โดยปกติอะรถไฟอะจะเปิดให้ประตูเข้าอะก่อนประมาณแค่สิบห้านาทีเท่านั้นแหละ แล้วคือรถไฟจะมาตรงเวลาเป๊ะ ความจริงไม่ได้เป๊ะหรอก คือเวลาที่มันเขียนไว้คือเวลาที่รถออก เขาจะมาก่อนประมาณห้านาทีหรือหกนาที ให้คนแบบทยอยขึ้น เวลาที่เขียนหน้าป้ายหรือตามตั๋วเนี่ย คือเวลาที่เขาแบบสตาร์ทออกจริงๆอะไรเงี้ย คือจะตรงเวลามากนะครับทุกคน
ดังนั้นทำแบบไทยไม่ได้
ใช่ใช่ทุกคนไม่มีใครรอใครนะทุกคน
แล้วก็ เวลาดูป้าย
เวลาดูป้ายก็ก็ดูว่าอันไหนแบบเป็นประตูไหนแล้วก็ดูว่าออกทางออกไหน ถ้าเป็นสีเขียวอะถ้ามันขึ้นข้างหลังสีเขียวของเลขเขาเรียกว่าอะไร
วิ่ง เลขที่เรานั่งอะเลขขบวนแล้วอะ
ในเออเลขขบวนแล้วอะ
วิ่งทุกคนต้องวิ่งแล้ว
เปิดให้ให้เช็คตั๋ว
อันเนี้ย
เพื่อเข้าประตู เสร็จปุ๊บพอเป็นสีแดงเงี้ยมันก็คือเราอะต้องอยู่ข้างล่างแล้วอะก็คือรถเตรียมตัวออกแล้วอะไรเงี้ยเออ
ก็คือถ้ามาถึงอ่ะเช็คป้ายก่อนเลยถ้าเป็นสีปกติอ่ะก็คือยังสบายใจได้แต่ถ้าเป็นสีเขียวปุ๊บวิ่งต้องวิ่งไปที่ประตูแล้ว
ใช่เพราะเพราะเขาเริ่มเข้ากันแล้ว
แล้วก็ถ้าเขาเปลี่ยนสีแดงอ่ะคือคุณต้องอยู่ในขบวนแบบชานชาลาแบบว่าเห็นรถไฟแล้วกำลังขึ้นกำลังเลือกตู้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่
ประมาณนี้แหละทุกคนก็ลองดูมันไม่ยากเกินความสามารถแค่คุณมาตรงต่อเวลาเฮ้
ต้องมาก่อนเวลาแหละ
โอเค อืมบ๊ายบายแล้ว
เดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายเมืองนี้
ทุกคนพาพี่จอยไปเก็บไปแล้วไม่คุยด้วยแล้ว
เราขึ้นรถไฟนะคะเป็นรถไฟนอนซึ่งมุมเปิดเราอาจจะดูนะอยู่บนเตียงใช่เพราะว่าเตียงเป็นอย่างนี้ค่ะอันนี้เป็นฝั่งตรงข้ามนะจะเป็นเตียงนี้พอดีด้วยความที่ว่าจอยได้ชั้นกลางกับชั้นล่างก็เลยให้น้องฟุกนอนชั้นล่างเพราะน้องฟุกตัวใหญ่กว่าอันนี้นี่จะปีนขึ้นมาปีนนี้ขึ้นมาทุกคนลงมาดูน้องฟุกกันดีกว่า
อ๋อมันมีที่ชาร์จแบตข้างบนเปล่า
ไม่มี
ก็โอเค
ฮัลโหลทุกคนนี่คือที่นอนฟุก
ตอนนี้ อยากได้ที่ชาร์จแบตตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หยิบให้
ไม่หมายถึงว่าปลั๊กชาร์จ
มันไม่มีปลั๊กอ่ะมันต้องเป็นช่องเตี้ยนเปาอ่ะน่ะที่ที่ชาร์จอยู่ปลายเตียงตรงนั้นอ่ะเขาใช้อยู่จริงๆเขามีที่ชาร์จนะทุกคนโอ้มุมแบบว่าขอโทษที
อ๋อ อ๋อ
คือห้อยหัวลงไปคุยกับน้องฟุก นี่ทุกคนดูจริงๆปลายเตียงอ่ะเขามีที่ชาร์จ คือมันเป็นรถไฟนอนที่แบบว่าข้ามเมืองอืมแต่เราอะคิดว่าคงไม่ได้หลับเพราะว่าจากความคึกคืนตรงนี้นะคะอ่ะเราลืมบอกไปเวลานั่งรถไฟนอนนะคะดูอย่างแรกเลยที่สถานีดูชานชาลาก่อนพอเข้าชานชาลามาแล้วดูขบวนพอเข้าถูกตู้แล้ว ค่อยมาดูเลขตรงนี้ นี่คือที่นั่ง รางรางไหนแล้วก็ เตียงบนเตียงกลางเตียงล่างจะมีบอกในแอปเรียบร้อยนี่เป็นตู้แบบเบาะแข็งซึ่งถามว่าแข็งไหมอันนี้คือเราอยู่ตรงกลางนะทุกคนเพราะว่าเตียงล่างเราให้น้องฟุกนอน หนึ่งเลยเขามีผ้าห่มให้ผ้าห่มใช้ได้อยู่ เตียงก็ ประมาณนึงเหมือนแบบประมาณเบาะพละอะถ้าใครเคยเรียนพละตอนมปลายเนาะที่เป็นเบาะแบบเหมือนยิมนาสติกอะก็ประมาณนั้นหมอนโอเคหมอนก็ใช้ได้ไม่ได้นี่มาก เตียงเป็นอย่างนี้เป็นสามชั้นชั้นหนึ่งอยู่ล่างสุดเตียงล่างอันนี้เรียกว่าเตียงล่างเตียงกลางแล้วก็เตียงบน แล้วก็ปลายเตียงจะมีที่ชาร์จแบต แล้วก็เป็นเก้าอี้พับ
มี มี มีหมอนให้ แล้วก็ มีผ้าห่มให้
ก็เป็นเก้าอี้พับ
นะครับ มีโต๊ะ วางของให้ตรงกลาง
ส่วนเตียงล่างนั้น
แล้วก็ข้างล่างข้างล่างก็โล่งวางกระเป๋าได้
ถ่ายซูมสองกล้องเลยจ้าเป็นสูงสูงเท่าไหร่
นั่งได้นั่งได้ปกติหัวชนพอดีเป๊ะร้อยแปดกรัม
น่ะเห็นปะ ร้อยแปดสามนะคะ
อืม
อันนี้คือ ร้อยหกสิบนั่งนั่งไม่ได้นั่งนั่งแล้วแบบหัวติดแบบติดเนี้ย อ่าเราก็จะเป็นกึ่งนั่งกึ่งนอนรีวิวต่อไปนะคะ เรารู้ว่าต้องมีคนสงสัยว่าห้องน้ำเป็นยังไง เป็นอย่างนี้ฮะ อืม ก็ยังดีที่มีให้เข้าด้วยความเป็นรถไฟตู้นอนเนาะจะมีอ่างล้างหน้าสามอันเยอะอยู่อยู่หน้าห้องน้ำอันนี้เป็นประตูห้องน้ำนะทุกคน มีทุกมีทุกตู้
มื้อนี้วิวดีนะครับเนี่ย
อืม
กินกับรางรถไฟ อันนี้เป็นรสอะไรอะมาม่า
อันนี้เป็นรส spicy pork bone noodle ซุปกระดูกหมูเผ็ด
อืม
จะมีแบบไม่เผ็ดกับเผ็ดแล้วก็มีมิโซะที่ชอบกินอ่ะ จะบอกว่าอุ้ยมันหายไปไหนเนี่ย
ทำไม
ยี่ห้อนี้อ่ะ
มีหมูเหรอ
หมูมีเป็นอุ้ยหมูมีเป็นชิ้นเลยนี่
อุ๊ย หมูหรือแฮมหรือเบคอน
แฮมเป็นชิ้นเลย
มีลันเตาด้วย
happy ใช่แล้วก็มีผัก
เป็นไงวิวดีไหม
อืม
อื อืมเค็มไหม
ไม่เค็ม
เพราะใส่น้ำเยอะ
ไม่ใส่น้ำน้อยด้วยอร่อย อืม อร่อยเหอะทำเล่นไปผักอบแห้งเยอะนะ
เออไม่ใช่ไม่ได้แค่เส้นกับน้ำนะครับทุกคน
ไม่เยอะมากเลย อืมอุ๊ยผักเยอะนะดูดี มีผักแล้วก็มีแบบแท่งแฮมอะแฮมนี่กินไปหลายชิ้นแล้วนะ
อืม
อืม มีแฮม
ดีอยู่ดีอยู่ไปไปี
ม
ปล่อยพี่จอยไปอิ่มเอมกับเอ่อมาม่า
อืมบรรยากาศ
มาม่ากับรางรถไฟนะครับ
ตอนนี้ บ่ายเกือบบ่ายโมง
อีกนิดเดียว
เราถึงบ่ายสามเนี่ย
หน่อยๆอืม
กินมาม่าเสร็จกินหนมเสร็จไปเรื่อยๆหลับตื่นนึงถึง
ลาบ อืมสรุปเลยลืมลง
เออเลยป้ายทีนี้นั่งกลับ
อ่า
แพงกว่าเดิม
เออไปไปโอเคปล่อยให้พี่จอยไปกินข้าว
โอเค
ชนมาม่าชนมาม่า ยกขึ้นก็พอมันเห็น อันนี้เป็นซอสทรัฟเฟิลก็จะเปรี้ยวๆไปเป็น อร่อย อร่อยครับทุกคน ไปหาลองดูกันนะอันนี้ก็อร่อย ถึงฉงชิ่งไปจ้าลา ไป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 ดีกว่าอยากนอนโรงแรมแล้วเนี่ย
ง่วงมากเลยทุกคนมาเข้าโรงแรมกันคือพี่นอนเล่นโทรศัพท์แต่ฟุกนอนตัดคลิปว่าทุกคนคิดดูดิน่าสงสารเรามีรูปถ่ายด้วยนะเป็นน้องฟุกนั่งตั้งใจตัดคลิปมากเลยเราถ่ายตอนเรานั่งซอยมามาเราขึ้นไปนอนต่อ <laughs> พอเราติดบัตรออกมาจากรถไฟความเร็วสูงแล้วอ่ะเราจะเห็นป้ายรถไฟฟ้าเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟฟ้ากันเข้าไปในเมืองฉงชิ่งซึ่งตอนนี้ น้องฟุกเดินไปดูป้ายนะคะเดี๋ยวเราตามน้องฟุกไปก่อน คือโรงแรมที่เราจองอ่ะอยู่ที่ถนนคนเดินที่ใหญ่สุดในฉงชิ่งเลยซึ่ง เดี๋ยวเราจะไปโผล่ตรงนั้นนะโดยการต่อรถไฟฟ้าคือเท่าที่ดูมาเราจะนั่งสายสิบ สองสถานีแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นสายหกและนี่คือแผนที่นี่เรานั่งลายสิบอันนี้สีม่วง เราอยู่เราอยู่ไหน แต่เราจะไปเปลี่ยนตรงนี้ เราจะไปเส้นนี้ เราไปลายหกแต่เป็นทางไปถนนคนเดินอยู่ดีอ่ะไป
เออ
เดี๋ยวเราไปดูตรงจุดเปลี่ยนสายแล้วกัน First train ประมาณหกโมงครึ่งนะคะเที่ยวสุดท้ายถึงห้าทุ่มกว่าโอ้โหถือว่าดึกนะ
ตีตีไว้แค่ห้าทุ่มก็พอ
ใช่ตีว่าห้าทุ่ม เผื่อเวลามา
safe safe
safe safe พอเรามาที่นี่นะคะเรากดไปที่เนี่ยฉงชิ่งเราเลือกก่อนเลยเลือกฉงชิ่ง แล้วเราก็เลือกไปที่ Transport เสร็จแล้วจะมี bus กับ metro มี bus กับ metro เราเลือก metro กดตรงนี้ ลองดูว่าได้ไหม อ่าถ้าขึ้นแบบนี้ขึ้นแบบนี้ไม่ได้นะเมืองนี้เราเดินมาจากรถไฟความเร็วสูงออกมาก็คือตามป้ายมาเลยค่ะสายสิบฉงชิ่งนอร์ท จ้านหนานกวางฉางเดี๋ยวเราไปลงใต้ดินอันนี้แหละ เราไปซื้อตั๋วกันก่อนใช่ ตามป้ายไปเลยเนี่ยเครื่องซื้อตั๋วคือคนเยอะมากอ่ะ จะซื้อตรงนี้แหละมาทุกคน เรามาลองดูกันนะคะเราไป ลายสิบแล้วไปต่อลายหกเรากดหกเลยแล้วเราก็จะไป ไหน หาก่อนนี่เราไปเปลี่ยนที่หงตี้ แล้วเราก็ไปสถานี เดี๋ยวนะหาก่อนนี่นี่เสี่ยวนี่ นี่นะ
เสี่ยวเฉิงจื่อเหรอ
เออเสี่ยวเฉิงจื่อ อ่ะสองจางสองใบเขามีเปลี่ยนภาษาอังกฤษนะทุกคนแต่เราไม่คุ้นเคย อันนี้เป็นเงินสดเซียนจีนเนี่ยคือเงินสดแต่เราจะเสามา อ่าเสร็จแล้วก็เป็น คิว อาร์ code เอา WeChat ไอเอา Alipay สแกนคนต่างชาติใช้ WeChat ไม่ได้นะ อืมเห็นเลขท้ายบัตรเครดิต เผื่อใครจะโอนเงินมาให้เอามาเรียบร้อย
ฮัลโหลหน้าที่ไหนล่ะเห็นอะไรท้ายแหม
ได้แล้วได้ตั๋วแล้วทุกคน
ถ้าจ่ายเงินสดก็นี่
ใช่ banknote ตรงนี้เหรียญอยู่ตรงนี้อุ้ยรับเหรียญดีจังโอเค
เหรียญอยู่นี่ ใช่ตังทอนก็ลงนี่หมดเลยทุกคน
ไหนโชว์บัตรสิแล้วเราไปกันเถอะ มาทุกคนเดินตามป้ายทรานสิตไปเรื่อยๆนะคะจะถึงรถไฟใต้ดินเลยเมืองนี้ไม่ได้เรียกจีเถียนะเรียกว่าเร็ว เนี่ย rail transit แปะบัตรเข้ามาเลี้ยวขวาถึงเลยค่ะลายสิบ
ตอนนี้เราลงมาถึงใต้ดินแล้วนะ
อ่าลายสิบนะ
เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้เนอะเดี๋ยวเราจะไปนี่ทุกคน
หงทูตี้เราจะเปลี่ยนเป็นลายหก
ตรงทูตี้ แล้วไปหกเราก็ต้องไปสีชมพู
ใช่
เพื่อจะไปถนนคนเดิน
ใช่แล
แล้วก็ไปโรงแรมเราด้วย
้ว ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปต่อไปละ หง ทูตี้
อุ้ยเขาบอกด้วยว่ามีกี่ขบวนมีหกขบวน
ใช่ เออที่นี่ดีจังเลยแล้วเขาบอกว่าประตูเปิดอีกฝั่งหนึ่งนะปุ๊ก <laughs> ออกจากรถมีป้ายเปลี่ยนลายหกตรงนี้เหมือนกัน เดินตามนี้ไปเลยเราจะไปลายสีชมพู น่ารักปุ๊กปิ๊ก
เหมาะสมกับพี่จอย
ใช่แล้วเราเกิดวันอังคารเราชอบสีชมพูคนชอบ
สีชมพูแต่แต่
สีชมพู
แต่เสื้อดำทุกตัว
ใช่ก็เสื้อดำใส่แล้วมันดูดีพี่ชอบ
ใส่แล้วมันผอมบอกเขาไปสิ
ใช่ทุกคนสีดำมันพรางหุ่นเราเลยชอบใส่สีดำนะคะแต่จริงๆเราชอบสีชมพูนี่ดูหน้าดูดูดูหูอยู่มุมอยู่มุมหน้าก็จะใหญ่สิฟูกฟูกก็จะมานั่งบีบแก้มให้พี่
อะไรอ่ะมันไม่ช่วย มันไม่ช่วย มันไม่ช่วยอะไรหรอก
<laughs>
กับใคร เอาผมชมพูเลย
โอ้โห โหวตหนึ่งโหวตสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ ได้หัวชมพูขึ้นมาขำนะ ตอนแรกเราก็เดินมาเรื่อยๆค่ะแล้วเราเห็นเปลี่ยนโหแล้วฝึกว่าเดียวบันไดพี่จอยงองแงแล้วก็อ๋อมีลิฟต์นะคะมีลิฟต์
แล้วเราต้องลงไปชั้นไหนอ่ะ
อืม ไม่รู้ ลงเออตามเขาไปโอเคทุกคนเมื่อกี้ด้วยความที่ลิฟต์ลงปุ๊บประตู
วิ่งปั๊บ
เออวิ่งปั๊บวิ่งเข้ารถไฟฟ้านะเดี๋ยวเราจะไป transfer ที่ เสี่ยว ฉือจื่อ โอเคทุกคนสถานีต่อไปแล้ว เดี๋ยวเราไปตัดภาพไปที่ลงสถานีแล้วก็ไปหน้าโรงแรมเลยแล้วกันเรามาถึงแล้วทุกคนแล้วเราก็พบว่าอ้าวอยู่สถานีเดียวกับหงหยาต้ง เราอยู่เจียฝังเปยนะคะ ซึ่ง เรากำลังงงอยู่ว่า
เราอยู่นี่
เราอยู่นี่
เราต้องเดินไปนี่คือคือตรงนี้
อ่าฮะโอเค
เราต้องเดินไปตรงนี้ที่มีลิฟต์เพราะกระเป๋าเราเยอะ
อ่า โอเคเราไปหาลิฟต์ก่อนนะคะดูกระเป๋าของเรานะคะ สะพายหลังอีกนะคะไปเราไปโรงแรมกันเถิด
ซึ่งมีแต่ของพี่จอยนะครับ
ใช่ของพี่ก็ บุกลุกกระเป๋าผูกไปครึ่งละ ผู้หญิงก็เงี้ยแหละผูก
ไม่พี่จอยหิ้วของอย่างอื่นมาเลยเธอเยอะเกิน ทุกคนคือของบางอย่างพี่จอยอ่ะนึกว่าซื้อมาขายไม่ได้ซื้อมาใช้ ฟองน้ำแต่งหน้ามีเป็นถุง
ผู้หญิงเขาก็ต้องมีฟองน้ำแต่งหน้าหลายอันผูก
เออ
ใช่ไหมทุกคน
ไม่ใช่
คอมเมนต์ช่วยเหลือเราด้วยเร็ว
เธอมาเที่ยวหลายวันเธอประหยัดได้
<laughs> ประหยัดอะไรเล่า
โฟมล้างหน้ามีสามขวด
มันต้องล้างหลายๆแบบเว้ย
เออ
ในแต่ละแบบมันไม่เหมือนกัน
cleansing cleansing มีแบบล้างแบบเป็นกระดาษอ่ะมีสองปึกอย่างนี้ ก่อนอื่นหาทางออกก่อน
พี่บอกแล้วออกห้าแต่มันมีนี่ไงห้าเห็นเปล่าห้าชูโคเดี๋ยวออกทางออกที่ห้าค่ะ ห้าชูโค ด้วยความที่ฉงชิ่งอ่ะ เขา ถนนเขาไม่ค่อยเป็นระนาบเดียวกันอ่ะเราออกประตูที่มันใกล้โรงแรมเราที่สุดโรงแรมเราอ่ะอยู่แถวนี้
รวบ เราก็ไป ห้า เอ หรือ ห้า บี สรุป
โรงแรมเราอยู่นี่ก็ต้องเป็น ห้า เอ
อ่ะไป
มาฮะห้าชูโค เอ ฮะคือสำหรับคนกระเป๋าหนักก็แท็กซี่ก็ได้นะอันนี้คือลากมาด้วยระบบสาธารณะเพราะว่ารู้สึกว่าเออมันน่าจะประหยัดดี
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า
โอเค
วิบากกรรมต่อจากนี้จะคืออะไร ถนนจะครุขระครุขระเหมือนลี่เจียงไหม
ชีวิตการท่องเที่ยวมันต้องผจญภัยฝึก
หรือ ถ้าของไม่หนักเว้ยจะไม่บ่นเลยเว้ย ตอน
น้ำตาไหลอะทุกคนจากบันไดเลื่อนขึ้นมาแม่งเป็นบันได แล้วดูไอ้ฟุกแบบไปแล้วนะพี่จอยน้องแม่งทิ้งดูดิเคทุกคนเราไปแล้วนะ วิบากกรรมฉงชิ่งนี่ให้ไปทางเนี้ยทุกคน มีป้ามีทางเดินเนาะอุ้ยมีมีมีเรามาจากทางลาดสูงๆนั้นนะคะแล้วเราก็เจอเซเว่นฮะดีใจสุดๆไปเลยแต่เดี๋ยวเข้าโรงแรมก่อนแล้วเราจะมาหาของกินนะคะเดี๋ยวเราจะข้ามถนนตรงนี้เป็นโรงแรมที่อยู่กลางย่านถนนคนเดินเลยนะคะดังนั้นเวลามาก็จะไกลนิดนึงหลังจากลากกระเป๋ามาสักพัก นี่ ตรงกลางถนนเลยฟูโรงแรมอยู่ข้างๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมหนึ่งสามหนึ่งสี่จิวเตี้ยนค่ะเรามาพักที่นี่ซึ่งติดอยู่กับถนนคนเดินที่อยู่ใจกลางฉงชิ่งเลยโรงแรมนี้เป็นโรงแรมแบบว่าห้องเป็นธีมนะทุกคน จะมีหลายๆธีมเนี่ยเราอยู่ธีมนี้ ก็จะมีหลายธีมมาก ก็น่ารักดีราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ อ่ะแต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องด้านในกันนะคะตอนแรกลุ้นกับฟุกว่าจะได้สีเขียวหรือสีฟ้าหรือสีแดงหรือสีม่วงห้องเป็นชักโครกนะคะและเป็นฝักบัว ของใช้ในห้องมีวางให้แต่ไม่แน่ใจน่าจะอ๋อ
อันนี้คือเสีย
วางให้พร้อมราคานะคะโอเคสิ่งที่ใช้ได้มีแก้วและน้ำเปล่านะจ๊ะเรามาดูวิวกันดีกว่าหน้าต่างโอ้โหโอเคทุกคนเราไม่ดูวิวแล้วกันเพราะว่าสูงมาก
并熟知防火安全事项，是保证旅途平安的重要环节。
เดี๋ยวเรา จะลงไปหาอะไรกินกัน เย้ ไปลุยกันเลยทุกคน
那么入住酒店时。